เฮ้ย ใครมาเล่นพี่เลนแถวนี้วะเนี่ย โอ้โห เหยียบไปนี่แย่เลย ตะปูทั้งนั้นเลย
อย่างนั้นนะ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
อ๋อ คือ ฉันเห็นรถคุณจอดอยู่อะค่ะ เห็นจอดมาสักพักแล้ว มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
พอดีใครก็ไม่รู้ครับ ทำไม้ที่มีตะปูร่วงไว้ ถ้าผมไม่ผ่านมาเจอก่อนเนี่ย รถคันอื่นเหยียบยางรั่วแน่เลยครับ
อ๋อ ค่ะ
อะไรอยู่ในกล่องอะครับคุณ
อ๋อ แมวอะค่ะ พอดีว่าลูกค้าเขาให้พาน้องไปตัดขนมาค่ะ
แมวเหรอครับ คุณเอาแมวไปใส่ในกล่องเนี่ยนะ มันเอาไว้ใส่อาหารไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ แต่คือ ลูกค้าเขากดออเดอร์มาไวมากเลยค่ะ ฉันรีบก็เลยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มา เอ้ยคุณคะ ตรงนั้นมันมีตะปูอีกอะค่ะ คุณไปดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวผมไปเก็บเองครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ งั้นคุณขับรถระวังระวังนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันไปก่อน เดี๋ยวน้องร้อนค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิง ครับครับครับผมกำลังจะกลับครับ
จับหนูมาทำไมคะ
ไม่ต้องกลัวนะ มา เข้าบ้านกันค่ะ ฮึบ
สุกัสลูกไปเรียนมาเป็นไงบ้างเหนื่อยไห สุกัสลูก สุกัส
คุณหนู เอ้า คุณหนูหายไปไหนวะ
อ้นฉันไม่ตลกด้วยนะลูกฉันหายไปไหน
ต้องเป็นไรเดอร์ผู้หญิงคนนั้นแน่ๆเลย
อะไรนะมีคนจับลูกฉันไปเหรอ
ใช่ครับคุณผู้หญิง ผมขอโทษนะครับที่ผมดูแลคุณหนูไม่ดีอะครับ
ทิพย์เราต้องรีบแจ้งความนะลูก
ค่ะพ่อ จะเอายังไงดีเนี่ย อ้น
ครับ
แล้วผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง
เอ่อ ขาวๆหน้าตาหมวยๆหน่อยอะครับ
ขาวๆหมวยๆเหรอ คนนี้ใช่ไหม
เออใช่แล้วครับคุณผู้หญิงคนนี้เลยครับ
หญิงใหม่
รู้จักกันด้วยเหรอลูก
อ๋อ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกค่ะพ่อเพื่อนเก่าสมัยเรียนนะคะสงสัยจะแกล้งเล่น
พ่อว่าเล่นแบบนี้มันแรงเกินไปนะลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ เอาแบบนี้ก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวทิพย์จัดการเองส่วนคุณพ่อกับคุณแม่รอทิพย์อยู่ที่บ้านนะคะ อ้นไป
ครับ คันนี้แหละครับคุณผู้หญิงที่มาจับคุณหนูมา
อีไม่ อ้นแกรอฉันอยู่ที่นี่นะ
ได้ครับ
สุกัสขากินข้าวก่อนนะมาเดี๋ยวแม่ป้อน
ไม่ใช่แม่หนูค่ะ
ใช่สิคะ แม่คือแม่ของหนูนะ
ยี่ไม่ แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
คุณทิพย์ ในที่สุด คุณก็ยอมมาคุยกับไมค์สักที
คุยสิก็แกก่อเรื่องใหญ่โตซะขนาดเนี้ยจะไม่ให้ฉันมาคุยกับแกได้ยังไง
คุณนั่นแหละค่ะที่สร้างปัญหา ถ้าคุณยอมคุยกับฉันดีๆตั้งแต่แรกอ่ะฉันก็คงไม่ต้องทำถึงขนาดนี้หรอก
เออคุณท่านครับมาได้ยังไงครับ
คุณทิพย์ล่ะอยู่ไหน
เออคุณทิพย์อยู่ด้านในครับ
วันนี้ฉันจะมาเอาลูกของฉันคืน
ไม่ค่ะคุณทิพย์อย่ามายุ่งค่ะ
นี่ยีไม
เด็กคนนี้เขาเป็นลูกของฉัน ต่อไปฉันจะเลี้ยงดูเขาเอง นี่ค่ะ เงินที่คุณเคยให้ฉันไว้ฉันให้คืนคุณแล้วเอาคืนไป
เงินเนี่ยเหรอ ฉันไม่รับคืน ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าเงินเนี่ยฉันแลกกับเด็กคนนี้
แต่คุณไม่เคยบอกฉันนี่คะ ว่าคุณจะไม่ให้ฉันเจอหน้าลูกฉันเลย ถึงฉันจะท้องตอนที่ฉันไม่พร้อมหรือว่าฉันจะจน แต่ฉันเชื่อค่ะว่าฉันจะเลี้ยงลูกของฉันเองได้
ไม่น้ำหน้าอย่างแกนี่นะจะเลี้ยงคนอื่นได้อะเลี้ยงตัวเองให้มันรอดก่อนไหม
คุณทิพย์ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาดูถูกฉันด้วยคำพูดแบบนี้นะคะ เพราะที่คุณเอาลูกฉันไปอ่ะ คุณก็หวังสมบัติไม่ใช่เหรอคะในเมื่อคุณเองอ่ะมันมีลูกไม่ได้ ถึงฉันจะไม่ได้มีสมบัติล้นฟ้ารวยเหมือนคุณ แต่ฉันขอเลี้ยงเด็กคนนี้เองเถอะค่ะ คุณกลับไปได้แล้วคุณทิพย์
ยี่ไม่ แกรู้ไหม ว่าถ้าเรื่องเนี้ยถึงหูคนที่บ้านฉันเมื่อไหร่นะฉันจะซวยแล้วฉันก็จะลำบากและที่ฉันมาวันเนี้ยฉันจะมาเอาเด็กคนนี้กลับบ้านกับฉันแกลืมบุญคุณฉันไปแล้วเหรอ ตอนที่แกท้องไม่มีพ่อเนี่ย แกไม่มีเงินกินข้าวฉันไม่ใช่เหรอที่คอยช่วยเหลือแก
คุณทิพย์ คิดดีๆเถอะค่ะ คุณไม่ได้ช่วยเพราะว่าคุณเมตตาฉัน คุณช่วยฉันเพราะคุณคิดว่าลูกฉันเนี่ยอาจจะทำผลประโยชน์ให้กับคุณได้ คุณเองอ่ะมันก็แค่คนโลภมากคนหนึ่งเท่านั้น
ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง
เออ ฟุก <laughs> ทำไมวันนี้กลับมาเร็วจังเลยล่ะคะไม่ได้เข้าบริษัทเหรอคะ
คุณหลอกผมว่าคุณท้อง คุณหลอกผมว่าจะไปดูแลแม่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปคลอดลูกที่นั่น ที่แท้มันก็เป็นแบบนี้นี่เอง
ทิพย์เธอนี่มันเลวจริงๆเลยนะ
ถ้าทิพย์ไม่ทำแบบเนี้ยวันใดวันหนึ่งอ่ะคุณก็ต้องเลิกกับทิพย์อยู่ดีอ่ะ
ถึงคุณพ่อผมท่านจะอยากมีหลาน แต่ท่านก็แยกแยะได้ ต่อให้คุณมีลูกไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมก็ไม่เลิกคุณหรอก
จริงเหรอคะฟุก
จริงสิครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว การที่คุณกล้ามาหลอกครอบครัวผมแบบนี้ผมรับไม่ได้ คุณกับผมเราจบกันแค่นี้แหละครับ
ฟุก คือคือทิพย์ขอโทษฟุกฟุกให้ให้อภัยทิพย์ได้ไหมคะคุณพ่อคะคุณแม่คะทิพย์ขอโทษนะคะ ฟุก คือทิพย์สำนึกผิดแล้วค่ะ
หนูเด็กคนนี้ฉันขออุปการะเลี้ยงดูนะ เข้าไปทำงานที่บ้านฉันสิลูกเธอจะได้สบายด้วย
จริงนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะฉันจะฉันจะดูแลเด็กคนนี้แล้วก็เข้าไปทำงานที่บ้านคุณอย่างดีเลยค่ะขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะ
คุณพ่อคะแล้วทิพย์ล่ะคะ
เธอไม่ค่อยได้ดูแลลูกแล้วนี่ไม่มีเธอเด็กก็อยู่ได้
คุณพ่อคะ
ไปหนูเดี๋ยวฉันพาไปดูบ้าน
ไปค่ะ ไปลูก
คุณพ่อคะเออ พี่ฟุ๊ก
ไปค่ะ
เออ ลูกลูก ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้วะเนี่ย ฉันเกือบจะได้สมบัติมันอยู่แล้วเชียว เพราะไอ้ไมค์คนเดียวเลย ที่มันลักพาลูกของฉันมาฉันทุกคนต้อง มารู้ความจริงแบบเนี้ย เอายังไงต่อดีวะเนี่ย